สวัสดีครับพวกผมTATKUNGนะครับวันนี้นั้นเราก็จะมา reaction อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นั้นเราก็จะมา reaction จะคนไหนก็เฟนสาวใช่ไหมเป็นอนิเมะเรื่องใหม่เนาะที่ตอนนี้ก็ยังฉายอยู่ใช่ไหมประมาณ กี่ตอน10ตอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะประมาณนั้นแหละ โอเคซึ่งผมเหตุผลที่ผมเลือกเรื่องนี้ก่อนเพราะว่ามันมีประมาณ12ตอนเนาะเพราะว่าผมตามข่าวนะแต่ผมไม่ได้ดูอนิเมะเฉย โอเคครับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแต่ที่ให้ผมเดาน่าจะแบบ มีแฟนหลายคนนี่ปะเพราะว่าเรื่องก็บอกชื่อเรื่องก็บอกแล้วว่าคนจะคนไหนก็เฟนสาว โอเคจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมนะครับผมแล้วก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม โอเคครับ ลืมเพิ่ม
彼女がいるのに。
โทษทีเพิ่มเสียงแล้ว ฮะ เสียงดังไปนิดหนึ่งโทษ
他の女の子に告白されたら
โดนผู้หญิงคนอื่นมาสารภาพรักเนี่ยเหรอ
どうする？
<laughs> อ๋อมีแฟนอยู่แล้วแต่โดนผู้หญิงคนอื่นมาสารภาพรักนี่ใช่ไหม
彼女ができた。
อ่าฮะ
幼馴染でずっと思いを寄せてきたサキちゃんに告白。
อ๋อโอเคนะเพื่อนสมัยเด็กใช่ไหม
俺は世界一の幸せ者だ。
อือฮึ ถ้าเกิดเสียงไมค์มีปัญหาก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่ามันเป็นไมค์ใหม่ยังไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง
行くよ。オッケー。じゃあ私部活行くから。
うん、終わるまで待ってるよ、サキちゃん。
<laughs> たまには先に帰ってもいいのに。あ、でもこっそり浮気とかしないのよ。
โอเคมีอะไรวะ
そんなことすると思われてたのか。
อ๋อนึกว่ามันพูดว่าจะมีแฟนใหม่แล้วอย่างเงี้ย เป็นอะไรของมันวะ
こっそり浮気なんてしないと思われるように、より一層愛すよ。
ฮะ
ちゃん
มัน เหมือนโรคจิตหน่อยวะอย่างเงี้ย
伝わったか。
โหแม่ง
分かったから二人きりの時に頼む。
โอเค
冗談も通じない。
そんなに変かな。
うん、おおむね変よ。
<laughs>
もう自分の気持ちには嘘はつきたくないし、好きな人には常に好きと言ってしまう。
อ๋อ กี่ปีวะเนี่ย
小中学生には重かったの。
つまり今は受け止めてくれると。
โอ๊ยทำไมมันต้องคุยกันระหว่างต่อหน้าทุกคนอย่างนี้วะ
どんと来なさい。
โอเค
あ、サキちゃん。
何？
今日も最高に可愛かったよ。
ทนดูไม่ได้
ありがとよ。
โอเคผู้หญิงก็ต้องแบบตามน้ำเนาะ
向井直哉くんですよね。
มีอะไรอ่ะ
私、あなたが好きです。
ชอบคุณค่ะ ฮะ ตอนที่หนึ่งถึงแม้จะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องก็ตามโอเค
すいません、自己紹介もしないで。
ยังไม่รู้จักกันเลยเหรอ
え？
はじめまして、私、1年の水瀬渚です。
โอเค
よろしくお願いします。
あ、うん。
私の見た目ってどうですか？
めちゃくちゃ可愛いかと。
嬉しい。
พูดตรงนะพระเอกเนี่ย
この日のために3ヶ月頑張ってよかった。
พยายาม3 เดือน
筋トレとジョギングとヨガを毎日4時間、寝る前の時間、自分磨きを毎日3時間。
<laughs> โอ้โห
めちゃくちゃ頑張り屋。
พยายามโคตรๆเลย
告白には万全の体制で臨みたかったので。
なんてまっすぐな。
<laughs>
男心は胃袋で掴むものらしいので、料理の練習も8時間してきました。
โห
体大丈夫？本当に？
はい、食べてほしいです。
うまい。
味はバイトをして買った松阪牛や伊勢海老、フォアグラとかの素材の力が大きいかと。
โอ้โห พยายามเกิน
無茶
50,000 เยนนี่เท่าไหร่วะ10,000 เยน3,000 บาท15,000 บาทเลยเหรอ
私、魅力ありますか？
ครับมีครับ
もちろんあるよ。
<laughs> นั่นมาแล้วต้องตอน
めちゃくちゃ魅力的だ。
付き合ってもらえますか？
あ、
โอ้โห แฟนก็มีแล้วไม่ใช่เหรอพระเอกอะเนาะ
ですか？
そんなことない。
มีแฟนแล้วใช่ไหมเพื่อน
俺にはもう付き合っている人がいるんだ。
ตอบไปตรงๆเลยเนาะ
そうですか。でも、一回振られたくらいで諦めません。
พยายาม
また告白しに来ますね。
เฮ้ย
確かに俺には付き合っている彼女がいる。
อ่ะฮะ อ่าฮะแล้วไงต่อ
だから俺は水瀬さんのそばで人生を歩みたい。振りたくなんかない。もし許されるなら二股していいか。一緒に彼女に聞きに行かないか。
คบซ้อนมึงไปถามแฟนมึงใครจะยอมวะ
できなくてごめん。
มีข้อเสนอเพียงแค่นี้ อ้าวจับมือเฉยเลย
とりあえず行ってみましょうか。
ありがと
ฮะ
う。よし、行こう。
อะไรวะ ยังจำชื่อตัวละครได้นะตอนนี้กำลังงงๆกับชื่อตัวละครอยู่
でもサキサキ、
อ๋อซากิซากิ
今日も絶好調だったよね。
サキちゃん。
เอาอะไรอีกวะเนี่ย
ほんと相変わらずラブラブだね。いいの？
คนนี้ชื่อชิโนะเนาะหัวขาวชื่อชิโนะ
邪魔しちゃ悪いし、お先にね。
こについてなんだけど。
はじめまして。
จะบอกตรงๆเลยเหรอว่าแบบจะคบซ้อนเนี่ยเหรอ
水瀬渚です。かわいい。
<laughs>
え、何この子、やば、かわいい。今から遊びに行こう。ね、いいよね。
いや、でも大切な話が。
お互いのこと知らなきゃ話も何もないでしょう。
確かに。
เออก็ถูกแหละแต่แบบ เฮ้ยถ้าเกิดไปเที่ยวด้วยกันแล้วแบบพระเอกพูดอย่างนี้ความรู้สึกแบบมันน่าจะแบบพังสลายนะ <laughs> ผู้หญิงอะ
すいません、歌下手なんです。いけー。
โอเคเล่นบาสด้วยโอ้ย ลูก
パンツもおいしす
サキちゃん、水瀬さんのこと
ぎ。
どう？
正直付き合いたい。
その気持ちよくわかるよ。
<laughs> こらこら、直哉には私がいるでしょ。
<laughs> มึงจะพูดจริงๆเหรอ
二股したい。
มึงพูดจริงเหรอวะ
実はさっきこの水瀬さんに告白されて、知れば知るほど魅力的な子で、正直惹かれてしまって、これはもう、これは。
は？よくわからないんだけど。
だからこっそり二股とかは人としてできないから。
แต่มึงก็มีคนบอกอย่างงี้ไง อุ๊บ เต็มหน้าเลย
話し合ってほしい。
嫌よ。
サキちゃんには本当に申し訳ないと思っている。
ならするな。
เออ มึงก็ถูกนะ
私がいればそれでいいでしょ。
昨日まではそうだった。
โอ้โห
よ、その前にあなた二股なんて認めちゃっていいの？
โอเค สงสารเลย
うっそー、本気？てかどこがそんなにいいの？
<laughs> เออข้อดีพระเอกคืออะไรวะยังไม่รู้เลย
今の私のすべてなんです。
ฮะ
二股してください。
ถ้ามันได้ง่ายๆนี่แบบโอ้โห
男女は1対1、それが常識でしょ。
เออถูกต้องครับ
自分にもサキちゃんにも嘘をつくことになる。嘘をつくのも二股もどちらも後悔はあると思うから。
เออมันก็ถูกแล้วเพื่อนแต่แบบ
自分に正直に二股に挑戦する方が。
いや。
<laughs> ปฏิเสธท่าเดียวเลยผู้หญิงเออใครๆก็ปฏิเสธอยู่แล้วเนาะ
きっと何かいい方法が。
<laughs>
二股を成功させるためならどんな努力も惜しまない。
โอเค
いらない。
試してみるだけ。
毎日お菓子とか作ります。いつでも食べ放題です。
さきちゃんのことは大切にするし、毎月
โอ้30,000 เยน สายเปย์ว่ะ
にできることなら何でもする。
<laughs> จะหลอกทำไมวะ
それでも水瀬さんにもさきちゃんにも二股してよかったっていつか必ず言わせてみせるから。
โอเค
そんなこと言わせられるもんなら
ไม่ยอมนี้
言わせてみれば。
頑張るよ。
ให้ลองก่อนใช่ไหม
すでに直哉のことちょっと嫌いになってる。
<laughs>
頑張るから。二人に二股をいいと感じてもらうためには、まずお互いを深く知らなければ。
はあ、二股なんて絶対いいところない。
そうだ、
อืม
今日からうちで3人で暮らそう。
ฮะ
うち親住んでないし大丈夫。
โหพระเอกแม่งแบบล่อลวงสาวแล้วว่ะ
です。
เอาเรา
荷物持ってきます。
さきちゃんのお母さんには連絡しとくよ。
マジで3人で暮らすの？夢みたいです。
じゃあ俺は2人の部屋の用意をするから。
พระเอกมีบ้านคนเดียวเลยเหรอมันต้องมีตังค์ระดับหนึ่งนะ
さきちゃんは。
自慢じゃないけど家事は全然できません。
だよね、休んでいて。
はい。いいの？
โอเค
よかったです。
เหมือนแบบ ผู้หญิงหัวแดงใช่ไหมชื่อซากิซากิใช่ไหมจะ enjoy สุดแล้วตอนนี้นะ
気持ちいい。
さきちゃん、背中流そうか。
そんなではいいわ。
ไอ้นี่มันแบบ
あった。え？失礼します。一緒に入ってもいいですか？なぎさちゃん、お話がしたくて。
โอเคนะ
ですか？
ห้องน้ำถือว่าเป็นที่ปลดปล่อยสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง
ことはないけど。
มั้ง ผู้หญิงหัวน้ำเงินชื่อนางงิสะใช่ไหมชื่อคล้ายๆใน Assassination Classroom หรือเปล่าใช่ไหมที่คล้ายๆพระเอกอะ
なぎさちゃん胸でかっ。肌も白くて程よく引き締まって。今夜は私に気を使わず直哉くんと寝てくださいね。は？
ฮะ
寝る？若い二人ですし遠慮せずやってください。
โอ้โห
結果的にお二人の邪魔をしちゃってますが、それでもそれは最小限にしたくて。
หมอกควันนี่แม่งมันเยอะจังว่าห้องน้ำเนี่ย
私たちそういったことはまだ。
อ๋อเพิ่งคบกันใหม่ๆอย่างนี้เหรอ
ほら、キスとかも全然私に遠慮しないで。
いや、キスとかも
อ๋อ
まだなので。
คู่รักมือใหม่เหรอ
なんか嬉しそう？
<laughs>
え、いえ、そんなつもりは。本当？でも、そうなんですね。やっぱ嬉しそう。そんなことも一緒に頑張りましょうね。うん。
โอเค
ん？なおや
さきちゃん、
あなた、渚ちゃんとどこまで。
<laughs> ฮะเอออยู่ถามอะไรวะ
どこまでって。
知的なことよ。
え、知的なこと？
どうなのよ。
ごめん、したい気持ちはある。
โอ้โห
さきちゃんと水瀬さんと3人でした。
ไอ้นี่มันอยากทีพีเลยอะ
3人でするとか、
つい頭に浮かんでしまって
โอ้โห
隠す。
มึงก็ซื่อเกินเพื่อนปิดบังสักหน่อยก็ได้ เออ
いくら渚ちゃんが可愛くても、おっぱいも大きくて、いい体してて、
อือฮึ
女の私ですらちょっと変な気分になるけど。
ことより3人がいい関係を築くことの方が
เอาวะ
大切だから。だから俺たちの間でそういうことはなしにしよう。
了解です。え、私ともしないの？
そうだね。
อือฮะ
さきちゃんとだけそういうことするのは水瀬さんに不誠実だよね。エッチなことしたいの？
เอาแล้วครับ <laughs>
明らかに残念そうな顔してたよ。
โอ้พระเอกมันซื่อกันเนาะ
いや、それは
我慢させることになってしまって。
だから、それは違いますけど。
แม่ของแม่ของสกิแม่ของสกิเอานะจ๊ะเขาพยายามนะคะมีสามีแทนนะขอบคุณครับ โอเค โอเค <laughs> EP นี่แบบ อะไรของมันวะปวดหัวมาก อย่าทรงจะแปลกใจกับทรงผมนะผมจะ คลิปแล้วทรงแล้วผมอะไม่ต้องห่วง คือแบบพระเอกมันอะไรของมันวะแบบ มันโคตรซื่อซื่อจนแบบซื่อจนน่ากลัวแล้วคนอย่างเงี้ย มีอะไรในใจก็พูดไปหมดเลยครับ อย่าคบซ้อน เราคบซ้อนกันเถอะ ฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจ โอเคเรามาพอๆกันเรื่องนี้เรามาเริ่มพูดกันเรื่องตั้งแต่ต้นๆของ EP เนาะ คือต้นของ EP ก็คือตัวของนาโอยะใช่ไหมคือพระเอกถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยคอมเมนต์บอกได้นะ มันบอกว่ามัน คบกับคนหัวแดงที่ชื่อซากิซากิใช่ไหมเออซากิจัง แล้วก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กก็เพิ่งคบกันได้ไม่นานแล้วหลังจากนั้น ก็มีคนหัวน้ำเงินมา สารภาพรักชื่อว่านางงิสะใช่ไหมเออ หลังจากนั้นพระเอกก็ไม่อยากปฏิเสธไงเพราะว่าเห็นความพยายามของเขาเลยแบบ ขอคบซ้อนกับ คนหัวชมพูไอ้ชื่อซากิซากิจัง หลังจากนั้นก็ แม่งก็ มีปัญหามากมายเลยจนมาถึงตอนนี้แล้วก็ลองทดลองก่อนเนาะ โอเคก็ถือว่า คลายเครียดได้ระดับหนึ่งเลยแต่มัน <laughs> ความเป็นจริงอย่าไปทำด้วยบอกกันนะความเป็นจริงอย่าไปทำนะมัน โอกาสสำเร็จมีไหมถ้าพูดตามความเป็นจริงให้ผมเดานะไม่ได้เดาหรอกเอาแบบตามทฤษฎีเลยความคิดผมคือ โอกาสที่คุณจะสำเร็จประมาณ 2-3% แค่นั้น อย่าทำเลยในชีวิตจริงอ่ะคบคนเดียวก็พอแล้วถ้ารักกันจริงอ่ะอนิเมะก็ดูเพื่อความบันเทิงอะเนาะ ถ้าเกิดมีเสน่ห์จริงค่อยทำแล้วกันถ้าเกิดทำได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงไม่ได้แนะนำให้ทำนะถ้าเกิด คุณมั่นใจว่าตัวเองมีเสน่ห์แล้วอีกฝั่งของผู้หญิงยอมรับได้คุณก็ทำไปเลยถ้าเกิดทำได้จริงในชีวิตจริงอ่ะ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย